Huawei Pura แปดสิบ มือถือที่สุดทางด้านการดีไซน์และถ่ายรูป ได้สีสมจริงจาก Ultra Chroma X-Max Camera และยังมี เอ ไอ อัจฉริยะรวมไว้ในมือถือเครื่องนี้เครื่องเดียว และบอกเลยว่านี่น่าจะเป็นมือถือระดับ flagship ที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ อย่างฟีเจอร์ที่น่าสนใจกับ เอ ไอ Remove ที่สามารถจะลบวัตถุหรือผู้คนที่อยู่ในรูปภาพของเราได้อย่างเรียบเนียน ต่อมาเป็น เอ ไอ Best Expression ฟีเจอร์ที่จะวิเคราะห์การถ่ายภาพหลาย ๆ ภาพต่อเนื่อง แล้วก็เลือกช็อตยิ้มที่ดีที่สุด และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่อยากจะนำเสนอกับ เอ ไอ Gesture Control เลื่อนฟีดขึ้นลงได้โดยที่ไม่ต้องสัมผัส เพียงแค่เรายกมือขึ้นสะบัดขึ้นลง ตัวกล้องก็จะรับคำสั่ง และเลื่อนฟีดให้อัตโนมัติ นอกเหนือจากนี้ยังมีฟีเจอร์อื่นอีกมากมายใน Huawei Pura แปดสิบ จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนกดไลค์กดติดตามไปดูพร้อมกันกับ FreshZ ได้เลย กาสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เฟซก็มีโอกาสได้ลอง Huawei Pura แปดสิบ เนาะเมื่อช่วงเดือนที่แล้วอ่ะก็มีการเปิดตัวรุ่นพี่ไปอย่างรุ่น Ultra แล้วก็รุ่น Pro ซึ่งหลายรีวิวเวอร์หรือว่าผู้ใช้งานจริงบอกเลยว่า โอ้โห กล้องโคตรโหด ลองไปใช้งานมาแล้วชอบมาก จนตอนนี้มีเปิดตัว Huawei Pura แปดสิบ มาเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าไปลองใช้งานมาเป็นยังไงบ้าง แต่เอาเรื่องที่แบบน่าสนใจเป็นจุดแรก ๆ เลยนะ ก็คือ เอ ไอ เฟซไป test มาเยอะมากๆนะคะ จะมีฟีเจอร์อะไรบ้างนั้นไปเริ่มดูกันได้เลย
ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเฟซไม่ค่อยได้ใช้ เอ ไอ พวกนี้สักเท่าไหร่ ก็ iPhone มันไม่มีอะเนาะ แต่อันนี้เป็นการลองครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าโห โคตรดี นี่ผมไปอยู่ไหนมา ตัวแรกที่ได้ลองก็คือ เอ ไอ Remove จาก Huawei Pura แปดสิบ หลังจากที่เราลองไปถ่ายรูปมาแล้วตามคาฟงคาเฟ่หรือว่าถ่ายในห้องเราไม่อยากให้มีสิ่งของนั้นติดเข้ามาในรูป ไม่อยากมีคนติดเข้ามา เราก็แค่วาดหรือว่าวงตรงส่วนที่ไม่ต้องการ จากนั้นกดลบแล้วก็รอสักพักหนึ่ง เขาจะทำการประมวลผลต่างๆนะคะ ก็จะได้รูปออกมาแบบนี้เลย ง่ายมาก ง่ายชนิดที่ว่าเราไม่ต้องไปสลับแอปอะไรให้ยุ่งยาก อยู่ในนี้ครบจบเลย อย่างบางจุดที่คิดว่าลบยากๆ ก็ยังสามารถทำออกมาได้ดีแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์ในการใช้งานมือถือระดับหนึ่งนะคะ ต่อมา เอ ไอ Best Expression ง่ายๆเลยเวลาเราไปถ่ายรูปกับเพื่อนหลายๆช็อต สามสี่ คนหรือมากกว่านั้น ก็ต้องมีประโยคที่แบบกล้องใครคนนั้นรอด แต่กับมือถือรุ่นนี้อาจจะยังนะ เพราะเขามีฟีเจอร์ เอ ไอ Best Expression เนี่ยแหละ ถ้าสมมุติอีกสองคนหน้าโอเคแล้ว แต่หน้าคุณไม่โอเค เราสามารถกดเปิดฟีเจอร์นี้ ระบบจะทำการหาหน้าแล้วก็กดเปลี่ยนได้ทันทีเลยค่ะ แต่จำเป็นจะต้องเป็นมุมที่ถ่ายแบบใกล้เคียงกันนะ ก็ตอนถ่ายเนี่ยกดแชะไว้หลายๆรูปหน่อย วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ แค่เลือกหน้าที่ต้องการ ตัว เอ ไอ ก็จะทำการเปลี่ยนสลับหน้าให้อัตโนมัติ ภาพที่ออกมาก็จะรอดทุกคนแล้วเรียบร้อย และอย่างสุดท้ายที่อยากจะนำเสนอบอกเลยอันเนี้ยของโคตรดี คนที่ติดมือถือมากๆอย่างเรา บางทีช้อนจับกินข้าวอยู่แล้วอีกมือนึงไม่ว่าง แต่อยากเลื่อนฟีดดูวิดีโออื่น ไถฟีดง่ายๆโดยไม่ต้องสัมผัสมือถือได้ไหม ตอนนี้มันมีนวัตกรรม Ai Gesture Control ลูกพี่หัวเว่ยเสิร์ฟให้แบบเทพๆ วิธีใช้งานก็ง่ายมากๆ พอเราไปเปิดฟีเจอร์นี้แล้วก็แค่ชูมือขึ้น ถ้าอยากเลื่อนขึ้นก็หงายมือขึ้นด้านบนแบบนี้ แต่ถ้าอยากปัดลงก็คว่ำมือลงมา ทีนี้ล่ะเลือกปัดได้ตามใจชอบเลยค่ะทุกคน หากอยากแคปหน้าจอก็สามารถกำมือก็จะทำการแคปหน้าจอแล้วเรียบร้อย คิดว่าทั้ง สาม เอ ไอ นี้น่าจะเป็น เอ ไอ ที่เพื่อนๆได้ใช้งานบ่อยที่สุดและในชีวิตประจำวัน ก็หากใครซื้อมือถือเครื่องนี้ไปไปลองใช้ เอ ไอ ตัวอื่นๆก็มาคอมเมนต์ป้ายยากันได้เลยนะคะและแน่นอนที่น่าสนใจก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปภาพที่ได้จากกล้องมือถือเครื่องนี้ คือเฟซอะได้ลองจับครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามันโหดมากๆ โดยกล้องเมนหลักที่ได้ก็จะเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกับพี่ๆตัว Ultra ตัว Pro เลย แต่อาจจะต่างกันที่เซ็นเซอร์นิดหน่อย นั่นก็คือเซ็นเซอร์ อาร์ วาย วาย บี แต่บอกเลยว่าคุณภาพดีสมกับคำล่ำลือ แล้วเฟซอะอยู่ชลบุรีใช่ไหม มีคาเฟ่เยอะเที่ยวคาเฟ่บ่อย ถ่ายรูปสนุกมาก ไม่ว่าจะเป็นรูปคนทั่วไป รูปอาหาร วิวท้องฟ้า บางทีเรากดถ่ายแบบไม่คิดอะไรอะรูปยังออกมาสวยเลย ยิ่งวันไหนแดดดีๆ ภาพที่ออกมาก็คือที่สุด นอกจากความละเอียดที่ได้แล้ว อันนี้ขอชื่นชมเรื่องของ Ultra Chroma X Mesh คุณภาพโทนสีที่ออกมา ซูมใกล้ๆ ภาพรวมเหมือนกับถ่ายด้วยกล้อง mirrorless ระดับนั้นเลยนะ คือสีมันจะไม่ใช่สดแบบจี๊ดจ๊าดอะแต่จะทำให้ภาพองค์รวมทั้งแสงเงาไฮไลท์ดูโอเคขึ้นทั้งภาพ อันนี้เฟชกับทีมงานไปลองเล่นมา แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆนะคะ เปลี่ยนความคิดไปเลยแหละ ส่วนภาพจากกล้อง Ultra Wide Periscope ถ่ายรูปออกมาก็ดูดีนะ แต่หากใช้กับการถ่ายวิดีโอแล้วมีการสลับเลนส์กล้อง ตัวกล้องจะมีการกระตุกเล็กน้อย เมื่อสลับเลนระหว่างซูม ห้าจุดห้า ไปคูณ สิบ แต่ช่วงคูณ สอง ไป ห้าจุดห้า เนี่ยจะไม่มีความกระตุกนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะการสลับไปเลนอื่น แต่ก็ไม่ใช่ปัญหากวนใจขนาดนั้นสำหรับในด้านการใช้งานของแบตเตอรี่เฟซไปหยิบใช้งานแบบเป็นชีวิตประจำวันประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ เอาเรื่องแบตก่อนเลยความจุ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์ได้เท่ากับพี่ลูกพี่ Ultra กับรุ่น Pro เมื่อเทียบกับกลุ่มสมาร์ทโฟนระดับเดียวกัน ถือว่าให้แบตมาเยอะมาก ตอนใช้งานจริงสามารถใช้ได้ทั้งวันเหลือๆ ย้ำว่าเหลือๆ คือบางคนอาจจะแบบไม่ได้ใช้งานเยอะมาก เล่นโซเชียลมีเดีย เล่น TikTok ขนาดเฟซใช้แบบนี้นะ ครึ่งวันยังลดแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ถือว่าน้อยมากๆ แทบจะไม่ต้องพกแบตสำรองเลย แต่ถ้าขนาดเอาไปเทียบกับ iPhone ตอนนี้ต้องไปหาที่ชาร์จแบตแล้ว แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันว่าเล่นสื่อโซเชียลมีเดียมันอาจจะไม่ได้กินแบตมาก เฟซก็เลยลองไปเล่นเกม อาร์ โอ วี อ่ะหนึ่งตาครึ่งชั่วโมง แบตลดไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะ หรือระหว่างที่เราออกไปถ่ายรูปเล่นกันเนี่ย แบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงมาเหลือประมาณ เจ็ดสิบ เป็นอะไรที่โอเคเลย แล้วก็จัดการความร้อนได้ดี ส่วนอีกหนึ่งอย่างเรื่องชาร์จเร็ว ให้มาจัดเต็ม เป็นหัวเว่ย Super Charge เสียบชาร์จไว ห หกสิบหก วัตต์ แล้วก็ไร้สายได้ถึง ห้าสิบ วัตต์ เอาไปชาร์จในรถก็ได้วางหน้าโต๊ะคอมก็ดี เท่าที่ลองใช้มาจำนวนแบตแบบนี้ แล้วก็ระบบจัดการพลังงานถือว่าโอเคนะคะ โดยส่วนตัวเฟซเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันยังไงก็เหลือเฟือมากๆแล้วมาในส่วนของความสวยงามกันบ้าง โดยเครื่องที่ FreshZ ได้มารีวิวจะเป็นตัว Frosted Gold ดูสวยดูแพงออก Luxury เลยแหละ นอกจากนี้ก็ยังมีอีก สอง สีให้เลือกก็คือ Frosted White และ Frosted Black ซึ่งทุกสีก็ให้ความโดดเด่นหรูหรา ใครชอบสไตล์ไหนไปเลือกกันได้เลย มาดูที่บริเวณด้านหลังค่ะ งานวัสดุตัวนี้จะใช้เป็นกระจกผิวด้านแบบฝ้า เวลาจับถือจะไม่เกิดรอยนิ้วมือหรือว่าเปื้อนง่าย ส่วนเฟรมด้านข้างเป็นโลหะแบบด้านเหมือนกัน ทำขอบมาโค้งมนพร้อมกับผิวสัมผัสขัดลายซาติน ทำให้รู้สึกถึงความเรียบหรูน่าสัมผัส แล้วก็จับถนัดมืออีกด้วย การดีไซน์กล้องแน่นอนว่าตัวนี้ให้กล้องมา สาม ตัว เลนส์ใหญ่เบิ่มๆแบบนี้ ดีไซน์ก็ไม่ได้ต่างจากตัวรุ่นพี่มากสักเท่าไหร่ มาพร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี ที่มุมตรงนี้ด้วย แต่แอบมีติดอยู่นิดนึง แม้ว่าจะใส่เคสที่แถมมาให้ในกล่องช่วยแล้ว แต่เวลาเราวางมือถือหน้าไปกับโต๊ะคอมหรือว่าโต๊ะทำงาน ความ balance ของเครื่องก็อาจจะมีดุกดิกอยู่นิดหน่อย ก็เพราะว่าตัวเลนส์เขามีความยื่นออกมาเล็กน้อย แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหากับการใช้งานนะคะ แต่ถ้าเกิดเราวางไว้แบบนี้ บางคนอาจจะติดเรื่องนี้ก็เลยเอามาเป็นข้อมูลไว้ก่อน ส่วนการใช้งานในด้านอื่นๆค่ะ อย่างแรกเฟซขอแชร์เกี่ยวกับการเล่นเกมก่อนแล้วกัน แน่นอนว่ารุ่นนี้ชูมาเรื่องของ เอ ไอ ดีไซน์ กล้องหลัง แต่ถึงอย่างนั้น ซี พี ยู Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ เนี่ย ก็สามารถจะใช้เล่นเกมได้ดีเลยค่ะ แต่หากใครอยากเน้น performance ภาพสวยๆ ปรับภาพสุด อาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ แต่สามารถเล่นพวก พับจี Free Fire อาร์ โอ วี ได้สบายๆ ส่วนพวกเกมกาชาอย่างเช่น Genshin Impact Zenless Zone Zero ก็อาจจะต้องปรับภาพต่ำหน่อยตามภาษาเกมที่ค่อนข้างจะกินสเปคอยู่แล้ว และจะบอกว่าตัวเกมกับแอปพลิเคชันต่างๆ สามารถจะโหลดได้ตามปกตินะ จะมีอยู่ สอง อันก็คือตัว App Gallery กับ Gbox คือตัว App Gallery เนี่ยจะเป็นการรวมแอปต่างๆ ไว้คล้ายๆกับ Play Store เลยมี Google Game สามารถจะโหลดผ่านตรงนี้ได้ ส่วนของ Gbox มันก็คือ Play Store เนี่ยแหละ หน้าตาการใช้งานเหมือนกันเป๊ะ แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งบางแอปตอนโหลดขึ้นน่ะมันจะมี Error อย่างเช่นตัว พับจี Mobile ถ้าเกิดใครเจอปัญหาสามารถสลับไปโหลดใน App Gallery กันได้ ยังไงตอนใช้งานทั้ง สอง แอปนี้สามารถใช้ได้นะคะในการดาวน์โหลดแอปต่างๆ จบจากเรื่องเกมไปกันต่อที่หน้าจอ โดยตัวนี้จะเป็นสเปค แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความสว่างสูงสุด สองพันแปดร้อย nit และขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว เรียกได้ว่าพอเหมาะพอดีกับมือเลย อันนี้ชมอีกหนึ่งอย่างว่าตัวเนี้ย touch ลื่นมาก เลื่อนปุ๊บไปปั๊บ หรือจะใช้ตัว เอ ไอ Gesture Control ในการสไลด์เปลี่ยน อันนี้ก็smooth มากๆ หน้าจอไปดูหนังดูคอนเทนต์ซีรีส์ก็คือหมดห่วง พร้อมกับลำโพงที่ให้มาก็เป็นลำโพงคู่สเตอริโออีกด้วย บอกเลยว่าโคตรดี และนี่ก็จะเป็นการใช้งานทั้งหมดที่เฟซไปลองมากับ Huawei Pura แปดสิบ ซึ่งจะเปิดวางจำหน่ายวันที่ สิบห้า กันยายนนี้แล้ว เปิดตัวมาในราคาที่แบบ โอ้โห เกินคุ้มซะแล้ว จะได้เป็นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ในงบราคาที่คาดไม่ถึง สอง หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเพื่อนๆคิดว่าราคานี้คุ้มแล้ว เจอโปรโมชั่นเข้าไปหน่อย นี่ของแถมแบบฮึบๆ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหัวเว่ย Watch Fit ประกันอุบัติเหตุเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ มีที่ชาร์จหัวเว่ย Super Charge มาให้อีก และถ้าหากใครซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ หรือว่า YouTube Shopping Tag ที่เฟซติดไว้ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีกด้วยนะคะ ก็คือถ้ากดดีๆเนี่ยอาจจะได้ rate ราคาประมาณ สองหมื่น นิดๆ
โดยส่วนตัวเฟซกับมือถือเครื่องนี้จากที่ลองใช้งานมานะคะ ถือว่าโอเคมากๆ เหมาะกับคนที่อยากได้เน้นการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นหลัก แล้วก็ใน rate ราคานี้ที่เปิดตัวมาเป็นอะไรที่เฮ้ยเกินคาด แล้วก็ rate ราคาโอเคเลยกับคุณภาพที่ได้ โดยเฉพาะเรื่องถ่ายรูปเนี่ยมีอย่าง Ultra Chroma สวยมากสีสดจริง แทบจะไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ตอนใช้งานสามารถใช้รูปนี้โพสต์ลง Facebook ลงสื่ออะไรต่างๆของตัวเองได้เลยสวยจริงๆนะจุดนี้ก็หากใครชื่นชอบเฟซแปะรายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปแล้ว แล้วก็ก่อนจากกันไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง FreshZ ของเรากันด้วย แม้ว่าเราจะเป็นน้องใหม่แห่งวงการมือถือ แต่จะจัดเต็มแน่นอนครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย